สวัสดีครับก็มาอยู่ในเกนชินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มาต่อจากการเล่นครั้งที่แล้วนะ เราก็ทำการเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดิน quest ประจำวันก่อน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนี่ ผมอยากได้อาวุธชิ้นนี้เป็นดาบนะทำไมผมถึงเลือกดาบ เพราะว่าดาบเนี้ยมันคือง้าว มันเป็นอาวุธของไรเดนโชกุนนะครับผมน่าจะใช่นะ คิดว่าผมอยากได้ไรเดนโชกุนเอาไว้ในทีม เพราะมันเป็นตัวทำ damage ที่แรงมากๆ เห็นเขาว่ากันมานะ ก็ จะมาใช้บ้างนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอหาของสุ่มทำนู่นทำนี่กัน วันนี้ก็แน่นอนนะ ก็เดิน quest ประจำวันก่อนก็คือ เดี๋ยวผมจะตัดช็อตสั้นๆ ระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ย เป็นในส่วนของคำขอ นะ ไปเดินคำขอทำ quest คำขอให้เรียบร้อยนะ แล้วเราจะไปเดิน quest หลักกันต่อนะครับผม สบายๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดิน quest ไปเรื่อยๆกันเลยนะ ส่วนใหญ่คำขอพวกนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็น ตีมอน แล้วก็ทำลายแท่นบูชาอะไรอย่างนี้ครับ ครั้งนี้มีอันนี้เพิ่มขึ้นมานะ ก็คือเป็นเหมือนช่วยน้อง เหมือนไปเก็บของให้น้องนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เสร็จ quest สบายๆนะ ตรงนี้สบายชิวๆเลย ระหว่างที่ผมได้ทำการเดินทางอยู่นะฮะ แล้วก็พยายามที่จะเก็บของเก็บอะไรเอาไปบูชายัญไอตัว เสาแท่นของเรานะ ก็มาเจอตัวนี้นะ เราก็ต้องต่อสู้ มันมี mechanic ของมันด้วยนะ คือจริงๆอะตอนนี้มัน damage มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวพอเวลสูงๆ เวลหลังๆอะไรเงี้ยมันน่าจะแรงขึ้น ผมก็เลยเรียนรู้ mechanic ในการสู้มันเอาไว้ด้วย ในการที่จะต่อสู้กับมันนะ แต่ต้องบอกว่าของผมสู้ค่อนข้างยาก เพราะว่าไม่มีตัวระยะไกลเลย มีแต่ตัวระยะใกล้ทั้งนั้น ก็ต้องรอให้มันลงมาแล้วเราก็ตีซึ่งก็หาจังหวะอยู่นาน แต่ถ้ามีตัวตีไกลอาจจะเร็วกว่านี้นะ ต้องเร็วกว่านี้แน่ๆ แต่ก็ตามนั้นนะได้อยู่ อันนี้ก็ใกล้ตายแล้ว นะผมก็เก็บช็อตตรงนี้มาฝากให้ดูนะ เป็นการต่อสู้เล็กๆน้อยๆของผมที่ต่อสู้กับไอ้ตัวเขียวนี่นะครับผม ไปกันต่อ แล้วก็นี่นะครับผมเรามากันต่อที่การทำไอ้ตัวลูกกลมๆนั่นมันเรียกว่าอะไรนะ เป็นรีเลย์รีไลน์ นะผมในการที่จะเก็บของไปอัพตัวละครเพิ่มเติมนะให้เวลมันเยอะขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็ ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน เก็บมาให้ฝากเก็บมาให้จมกันเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้ สบายๆนะ กลับมาถึงในเมืองแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เดิน quest กะว่าจะไปเดิน quest หลักกันสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าระหว่างที่จะเดินไปทำกิจกรรมอะไรนะ เราก็ กะว่าเอา Primogem ให้ทุกคนดูสักนิดนึงนะ ด้วยการที่ทำกิจกรรมของ เวอร์ชันนี้นะครับผมไปดูกันเลยนี่นักล่าเพลิงหวนนะครับผม ตรงนี้ยังเดินไม่ได้นะ มีแต่อันนี้ที่เดินได้ เราจะเดินอันนี้ก่อน นะ เก็บ Primogem ที20 20 20 จนเอาไปแลกของได้นะ เพื่อไปต่อนะครับผม ทำกันรัวๆเลยตรงนี้ลุยเลย ยาวๆไป นะผมมีแนะนำตัวละครตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ คือผมว่าเซตเนี้ยมันน่าจะเป็นเซตที่เหมาะกับการที่ไอตัวเนี้ยมันจะ ใช้จะเล่นอ่ะอันนี้คือตัวหลักใช่ไหมแล้วก็ตัวรองก็จะมีตัวไฟ กับ เข้าไฟกับ ธาตุไม้ เนาะ ซึ่งไอ้ธาตุไม้กับธาตุไฟเนี่ยเวลามันรวมกันแล้วอ่ะมันจะออกมาเป็นอะไรนะ มันจะออกมาเป็นแบบ มันเม็ดระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนเร่งเติบโตบาบรา แล้วพอมันระเบิดปุ๊บมันก็จะทำ damage ค่อนข้างแรงนะ skill ดีมากนะตัวเนี้ยทำไปเล่น เอาเรื่องของเราจัดนะผมแล้วก็ให้ ทดลองทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงเล่นยังไงนะตัวนี้ ที่เขาเอามาให้เล่นกันนะครับผมก็กระโดดขึ้นไปสู่ข้างบนแล้วก็ไปสู้กับบอสเบิ่มๆกันเลย ตัดภาพมาข้างบนเลยนะครับผมตอนนี้ก็เดินขึ้นมาใกล้ที่จะถึงแล้ว ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าไอ้บอสพวกนี้ผมยังไม่เคยเจอเลยนะในเนื้อเรื่องหรือว่าใน map ปกติซึ่งถ้าเจอก็คงจะเล่นยากพอสมควรเพราะเวลตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมือนมันเวลสูงอะเวล80เวลอะไรอย่างนี้เลยซึ่ง ถ้าเป็นตัวผมจริงๆตอนนี้ก็น่าจะแบบ ไม่มีภาพเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยโดนเหยียบเผลอๆทีเดียวตายเลยดูทรงแล้วนะครับผมนี่อะแต่ก็มี skill ที่ น่าสนใจนะเป็น combo ที่แบบว่า ทำให้บอสมันตายเร็วมากๆนะตัวใหญ่ตัวโตตัวนี้นะครับผม ให้สู้มีหลายขนาดหลายตัวหลายเซตเลย เราก็สู้ทุกตัวนะมันค่อยๆตัวมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ในการต่อสู้อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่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 ขึ้นมา เบิ่มหลบซ้ายหลบขวานิดนึงมีสเต็ป ไป หลบนี่ไงเราก็หลบได้ด้วย ทีนี้ก็ ไม่มีใครหยุดยั้งได้แล้วนะตอนนี้ ลุยยาวๆ โอ้ต่อไปนะครับผมเป็นไรเดนโชกุนนะครับผม ซึ่งนี่เป็นตัวที่เราหมายมั่นหมายมองไว้ว่าอยากจะเล่นอยากจะได้ มากๆนะในตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ น่าสนใจมากๆผมหวังว่าจะได้จริงๆรอดูเลยว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมค่อยๆทำภารกิจเหลือตั้ง9วัน10วันนะต้องมีบ้างแหละ คงต้องมีสักวัน คงเป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะครับ บาย โอเคต่อไปนะผมก็มาลองเล่นตัวนี้กันต่อนะ เป็นตัวธาตุไฟ อีกตัวหนึ่งนะ skill ก็ค่อนข้างสวยดีแต่ว่าผมว่ามันยังไม่รู้ผมยังไม่เห็นว่ามันจะเล่นกับ comp ไหนได้ก็เลยแบบว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่ที่เห็นตัวก็คือเรายังมีตัวไม่ครบหลายๆตัวถ้าสมมติว่าตัวไหนเทพๆมาตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะบิวตัวนั้นเลยดีกว่าเอาง่ายๆนะแต่ก็มีนั่นแหละตัวที่อยากได้ก็เห็นกันอยู่ครับตัวเมื่อกี้นะมันดีมากเลยเพราะว่าผมเคยเห็นแบบ คนเล่นอะ damage เยอะสุดๆเลยตรงนี้ ต่อไปเป็นสาวคนนี้นะสายยิงปืนซึ่งก็ เรียกได้ว่าเราได้มาแล้วนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ combo กับตัวสายฟ้าที่มีได้อยู่นะ ก็ ส่วนตัวมองว่ามันต้องมีเอาไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัวยิงธนู ตัวระยะไกลที่เรายังขาดอยู่ตอนนี้นะ ถ้าเจอตัวบนฟ้านี่ตอนนี้เรายังสู้ไม่ได้นะ สู้กับคนบนฟ้าลำบากมาก แน่นอนไปกันต่อนะผมไม่ต้องอารัมภบทอะไรมากมายแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ quest เรื่องหลักกันเลย หลังจากที่ไปผจญภัยเดินนู่นนี่นั่นมาสักพักหนึ่งนะ ก็เข้า quest หลักกันเลยครับผม เพื่อไปต่อเนาะ สรุป Holy Lyre de Himmel ที่เธอพูดถึงนั้นจริงๆแล้วคืออะไรอะน่าสนใจอยากรู้เหมือนกัน
One of the most treasured items in Mondstadt.
สมบัติ ของ Mondstadt พิณที่ครั้งหนึ่งเทพ
It's the lyre that Barbatos used to play.
แห่งลมบาบาทอสเคยใช้บรรเลง
With it,
ขอแค่มีมันฉันก็ สามารถ เรียกดาวิลินให้
perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back out of this nightmare he's going through.
ตื่น จากฝันร้าย ได้ น่าสนใจ
Will it really stop Storm Terror from causing more damage?
แบบนี้ก็ สามารถหยุดยั้งการทำลายล้างของสตอร์มเทอร่าได้อย่างนั้นเหรอ
Of course!
แน่นอน
I'm the best bard in the world.
ฉันเป็น หนึ่งกวีที่เจ๋งที่สุดในโลกนี้ยังไง ล่ะอดีต
There's not a single song I do not know, no matter if it's from the past, present,
ปัจจุบันและอนาคตไม่มีบท กวีไหนที่ฉันไม่รู้จักหรอกนะ เราก็ไป เก่งซะแล้วดิทีนี้
or future.
มองตาฉันสิ
Look me in the eye.
เธอไม่คิดว่าฉันน่าเชื่อถือบ้างเลยเหรอ
Do you not find me trustworthy?
เฮ้ ตาของนายมีสีเหมือนท้องฟ้าที่บ้านของฉันเลยนะ นั่นไม่ได้ผลกับนักกวีพเนจรหรอกนะ
So how can we get the Holy Lyre?
งั้นจะเอา Holy Lyre มาได้ยังไงล่ะ
It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe.
ได้ยินมา ว่ามันถูกบูชาไว้ในส่วนลึกของมหาวิหาร ที่ไหนสักแห่งที่ปลอดภัย
I'll go take a look around.
ฉันจะไป ตรวจสอบรายละเอียด
You can come if you want.
ถ้าเธอสนใจมาด้วยกันก็ได้นะ โอ้โห ต้องสนใจแล้วล่ะจังหวะนี้ ไป let's go แล้วเราก็เดินเข้ามาในมหาวิหารนะครับผม ดูดีนะ ดูดีมีสไตล์อยู่ตรงนี้ ถือว่าดูยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง ไปคุยในเรื่องกันต่อครับผมตรงนี้
Let me handle this.
ดูนั่นสิ สวัสดีครับ sister
Hello there, sister.
จะคุยอะไรกันนะตรงนี้
May the Anemo God bless you, young bard.
ขอให้บา ทอสจงสถิตอยู่กับเธอนะ
How can I help you?
พ่อหนุ่ม
Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament.
จริงแล้วฉัน ได้ล่วงรู้ความลับอย่างหนึ่งที่สามารถปลดปล่อย Mondstadt ได้
Oh, what a blessing from the god of Anemo!
เอ๊ะนี่คือบาบาทอสงั้นเหรอ
But you should report that to the Knights of Favonius.
แต่เรื่องนี้ คุณควรจะส่งรายละเอียดให้กองอัศวินนะ
Why have you come to me?
มาอะไรที่นี่ทำไมล่ะ
<laughs> Because you, dear sister, are able to help.
แน่นอนพี่สาว ช่วยได้อยู่แล้ว
I'd like to borrow
อย่างเช่น Holy Lyre
Holy Lyre.
การใช้พลังของมัน สามารถทำให้
With it,
Storm Terror
I'll be able to help Storm Terror.
Please see yourselves out.
กลับไปเถอะอ้าว
What?
เอ๊ะ
It's a vicious dragon indeed, but once the acting Grandmaster makes up her mind,
แม้ว่ามังกรตอนนั้นจะ ดุร้ายแต่หากผู้รักษาการ กองอัศวินได้ตัดสินใจไปแล้วก็
nothing can stand in the Knight's way.
ไม่มีอะไรมาขวางทางได้หรอกนะ
That's simply not acceptable.
นั่นไม่ได้นะ แบบนั้น Storm Terror ก็จะ
Wouldn't Storm Terror end up getting killed that way?
ตายกันพอดีสิ มังกรตัวนั้น
That foolish beast betrayed the winds.
ทอดทิ้งสายลม แม้เป็น
Not even the god of Anemo themselves would forgive it.
เทพแห่งลมก็คง ไม่ให้อภัยง่ายๆหรอกนะ ได้โปรดเถอะนะ
Please, I beg of you.
พี่สาว
I'm afraid not, little bard.
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
Strange.
แปลก
Somehow I feel so bad rejecting a sweet child.
โดนเจ้าเด็กนี่ เรียกว่าพี่สาวทำไมมันถึงรู้สึกดีแปลกๆกันนะ
Then,
เฮ้ย
I guess I'm left with no other choice.
ช่วยไม่ ได้
I cannot hide anymore.
ฉันจะมัวหลบซ่อนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
My disciples,
ผู้ศรัทธาที่แสนดีของฉัน
rejoice! Behold,
ดีใจซะเถอะเบื้องหน้าของเธอคือเทพแห่งสายลมบาบาทอสเองยังไงล่ะ
God of Anemo, Barbatos has descended.
เฮ้ ตกใจใช่ไหมล่ะ
Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice?
ตกใจจนอยากจะ ร้องไห้เลยใช่ไหม รู้สึกยังไงที่ได้เจอ
How does it feel to finally meet the god you've been serving?
เทพเจ้าที่ตัวเองเลื่อมใส มันจะเชื่อแล้วอะ
Else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now.
ถ้าไม่มีเรื่อง อะไรแล้วงั้นฉันขอกลับไป ทำงานเอกสารในวิหารต่อนะ เดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อย ใครมันจะไปเชื่อได้ลงว่ามันเป็นเทพมันแล้วมันเป็นเทพจริงหรือเปล่านะ เอาอะไรกันครับเนี่ย
Huh? She didn't even bat an eyelid.
ซิสเตอร์นั่น เดินกลับไปโดยไม่เหลียวหลังกลับมาเลยฮะ
But I have at least learned what I wanted to know.
แต่ว่า นะจริงๆแล้วเป้า หมายของฉันก็ลุล่วงแล้วล่ะ
She didn't deny that the cathedral is enshrining the Holy Lyre.
อย่างน้อยเธอก็ไม่ปฏิเสธแล้วนะว่า Holy Lyre อยู่ในมหาวิหารนี้
Now,
ถ้างั้น
since you're the hotshot of the Knights of Favonius,
ในเมื่อเธอเป็นอัศวินใหม่ไฟแรง โอ้โห โดน แล้วสินะ
maybe you can give it a shot.
ถ้างั้นเธอมาลองดูซะหน่อยไหมล่ะ ลอง คือลองไปขโมยเหรอ อ๋อ ไม่ลองไปคุยกับซิสเตอร์ ไหนลองดู ขอบพระทรงสถิตอยู่กับคุณนะ สวัสดี
Ah, it's you! The newcomer of the Knights of Favonius, aren't you?
เธอคือคนใหม่ของกอง อัศวินนั่นใช่ไหม
So what brings you here?
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ รักษาการผู้บัญชาการส่งมาทำงานเหรอ
Tasks from the acting Grandmaster.
อ๋อ กองอัศวินอยากจะขอใช้ Holy Lyre น่ะ
Is that so?
จริงเหรอ ก็ไม่ได้สงสัยเธอหรอกนะ
Not that I don't trust you.
แต่เมื่อ กี้มีคนน่า
It's just that a suspicious bard came looking to borrow the Holy Lyre as well.
สงสัยเขาคน หนึ่งเข้ามา ขอยืม Holy Lyre
He's full of nonsense and even called himself Barbatos.
เขาถึงกับบอกตัว เองว่าเป็นบาบาซอส ไม่รู้ว่าเขาเป็น อะไรของเขา
He must be up to something.
เรียบร้อย
There are regulations in place for the use of the Holy Lyre.
การใช้ Holy Lyre นั้นมีกฎอยู่ ตอนนี้มี เพียงเทศกาล
Currently, it's only used in Ludi Harpastum.
เท่านั้นที่สามารถใช้ได้เวลาจะยืมต้องใช้หัวหน้ากองท่าน
Signed documents from the Grandmaster, Seneschal, and community representative are all required.
บาทหลวงแล้วก็ตัวแทนราษฎร ที่ ลงนามเซ็นสัญญานี้
So,
งั้นเอกสาร ของ
may I see the document from the Knights of Favonius?
อัศวิน ล่ะ เราจะตอบเป็นไพมอลมันกินไปแล้วระหว่างทางน่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยโดนไปซะ ไพมอล
A signed document is required.
ยังไงก็ต้องมีเอกสารนะ
Without it, there's not much I can do. Now,
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉัน
if you'll excuse me, I really am quite busy as of late.
ขอตัวก่อนนะ ช่วงนี้ยุ่งมากเลย อ้าว จบละ เรากลายเป็นว่าเรายังไม่ได้เข้าไปเอาของนะ เดี๋ยวไปคุยกับไอ้นี่ก่อน
Oh, it didn't work.
ว่าแล้ว เธอ
I knew it.
ก็ไม่ได้เหมือนกันสินะ ว่า แล้ว เอ้า
You knew it?
ให้เราไปคุย ทำไมนี่
I just wanted to know how influential the hotshot of the Knights of Favonius is.
แค่อยากจะรู้ว่าชื่อของอัศวิน ใหม่คนดังจะ ใช้ได้หรือเปล่านะ
You see,
โอเค
the best warrior should always be presented with the best sword.
อย่างที่เขาว่านักดาบผู้ยิ่งใหญ่ นั้นจะมาคู่กับดาบเลื่อง ชื่อเสมอ
And yet here we are. Does the story not make for a fitting ballad?
แต่นี่ ไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่ จะมาร้องเพลงหรอกมั้ง
So what are you trying to say?
ฉันรู้สึก ว่าคำอุปมาของนายหยาบคายจังนะ
That we're not good enough? No, that's not it.
เธอก็จะผิดแล้วนะ นี่คือความผิดหวังของ
More of a commentary regarding Mondstadt's inability to see the warrior standing right before its very eyes.
Mondstadt ที่แม้อยู่ต่อ หน้ายอดนักดาบแล้วก็ยังไม่ยอมมอบดาบ ให้เฮ้
Very well. Looks like borrowing it is not going to be possible.
ดูเหมือน ว่าวิธีการที่ ถูกต้องในการ
We're simply going to have to steal it.
จะใช้ไม่ ได้แล้วนะงั้นคง ต้องหาทางอื่นละ
Today we stand for free will!
วันนี้พวก เราเคารพเจตนารมณ์เสรีนี้โอเค
Any suggestions on just how we steal it?
อะไรดี เฮ้ เฮ้
Come now, speak up.
พูดมาไม่ต้องกักเจตนารมณ์
That's what free will is for.
ของเสรีคือการพูดได้อย่างอิสระ จริงๆแล้วฉันไม่อยากที่จะขโมยของเลยนะ ดูตัวเองสิอ้าปากก็เห็นลิ้น
<laughs> Look at you,
ไก่แล้ว
sidetracked from the start.
เฮ้
But seriously,
พูดจริงๆเลยนะเรื่องนี้เธอ
you're more suitable for the job than I.
เหมาะ ที่จะทำมากกว่าฉัน เอ้า
Aside from singing, I don't really have any other talents.
เพราะว่านอกจาก การร้องเพลงแล้วฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีเลย เอ้า ก็คือ โยนภาระให้เรานั่นเอง
Besides, if I was caught, I'd have no one to right the grave injustice of my arrest.
น อกจากนั้น Mondstadt ก็ ไม่มีใครให้ พึ่งพาถ้าฉันโดนจับไป ใครจะแก้ต่างให้ฉันล่ะ
How can it be a grave injustice if you got caught stealing red-handed?
โดนจับโดยขโมย ของคงแก้ต่างไม่ได้อยู่แล้วละมั้ง
But things are different for you.
แต่ไม่เหมือนกับนายนะเธอ
You are the superstar of the Knights of Favonius.
เคยอุทิศตัว ให้ Mondstadt มาก่อน
You have made contributions to Mondstadt.
ดวงดาวที่เจิดจรัสแห่งกองอัศวิน เหรอ
Should you get caught, you would easily be able to talk your way out of it.
ถ้าล้มเหลวแค่อธิบายดีๆ บางทีก็อาจจะรอดไป ได้แล้วนะบางที
The guards here, it seems they're off duty throughout the night.
เฮ้ แถมผู้เฝ้าระวังที่ นี่ยังดูเหมือนว่าจะเลิกงานตอนเย็น
If we manage to seize this opportunity, it should be smooth sailing from here.
ด้วยเอ้า ถ้าอยากจะ โอกาสต้อง ฉวยโอกาสนี้ไว้แล้วล่ะ ถ้าไม่อยากล้ม เหลว
Stop mentioning us getting caught!
อย่าคิดว่าจะล้มเหลวตั้งแต่แรกสิ นั่น น่ะสิ
What do you say?
เธอคิดว่าไงล่ะ เมื่อกี้นายบอกว่าตัวเองคือบาบาทอสเหรอ ดูเหมือนว่าจะเคยพูดอย่างนั้น
Yes.
นะ
Seems I did mention that.
อ้าว นี่มันบ่ายเบี่ยง
Your point being?
แล้วไงต่อ ถ้าเป็นเทพจริงก็ต้องทำอะไรสักอย่างได้อยู่แล้วสิ นั่นน่ะดิ ทำไมถึงทำไม่ได้นี่
Why does your decision hinge upon whether or not I am a god?
เฮ้ไงงั้น ล่ะ เอา
Paimon will fill you in on her background story when we get the time.
เกี่ยวกับอดีตของ Ozayao นะไว้ ค่อยๆเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ ถึงนายจะไม่ใช่เทพยังไงฉันก็จะช่วย เดวลินอยู่ดี
Huh?
ฮะ เพราะว่าฉันไม่อยากเห็นการจากลาอีกแล้ว นี่ตอบสวยๆไปเลยนะ จังหวะนี้ แต่ถ้าเป็นเทพจริงๆมันน่าจะทำอะไรได้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ นี่มี สามารถที่จะ warp time ได้สินะ ตรงนี้ขยับเส้นนาฬิกาได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันทีตอนเวลาดึกๆกันเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปต่อนะ ตรงนี้ เอาล่ะ เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะ ตอนนี้อยู่ช่วงเวลากลางคืนนะครับผม ก็พยายามที่จะเอา Holy Light ออกมาให้ได้นะ ค่อยๆเดินไปตรงนี้ ชิวๆไป มีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกองสวินคอยรักษาอยู่ด้วยนะ ต้องหลบ ต้องค่อยๆหลบ แล้วก็ อย่างที่ดูตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะกระโดดได้ด้วย อุ้ย อุ้ยยาย ถอยก่อนเลย อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จริง มีทางอื่นหรือเปล่า ปีนได้ โอเค ยังปีนได้อยู่นะ แต่ว่ากระโดดไม่ได้เลย ผมลองกด spacebar แล้ว มันไม่ขึ้น อุ้ย ข้างหลังมา ตรงนี้ไป หลบ โอเค หันหลังไปแล้ว พร้อมไปต่อ let's go ถึงแล้ว เยี่ยมเลย ไม่ยากมากนะ อุ้ย ใครน่ะ เฮ้ โอ้โห ไม่ทันนะ มีคนมาเอาไปก่อนเรา หายไปแล้ว อย่าขยับ อ้าว พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ ซวยละ หนีเร็ว โอ้โห อ้าว ซวยเลยทีนี้ งงเลยครับ อะไรครับเนี่ย ไม่นะ โดนเจอซะแล้ว ฮะ ตามฉันมาเร็ว โอเค โอเค ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห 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 หนี หนี ต้องหนีออกไปนะ ต้องหนีออกไปตรงนี้ โอเค ฮึบ เกาะนิดนึง แล้วก็ไปต่อ ฮึบ เกมนี้มันมีเรื่องของ stamina ที่เราต้องเล่นด้วยนะ ก็ใช้เวลา ถ้า stamina เอ้ย ถ้า stamina หมดอ่ะ มันจะทำให้แบบตกลงมาตายได้ มันมี fall damage ด้วย ต้องคอยคุมดีๆ นิดนึง
Master Diluc, this is this week's accounts.
นายท่านไดลุก นี่เป็นบัญชีของสัปดาห์นี้นะ ภัยพิบัติครั้งนี้ส่งผลต่อการ
The disaster has greatly affected business.
ค้าขายจริงๆด้วยสินะ
Well,
ขอให้ช่วง
let's hope it all ends soon.
นี้ผ่านไปเร็วๆเถอะ
Hi! We'd like a seat at your,
มาสเตอร์พวกเราอยากที่จะได้ที่นั่ง ขอที่หลบสายตาคนหน่อยนะ
least conspicuous table.
ถ้าจะหลบ สายตาก็ชั้น 2คนน้อย
The second floor has fewer customers. You'd be less conspicuous up there.
โอเค เราต้องขึ้นไปชั้น 2นะ
But aren't you a bard?
แต่เธอเป็นนักกวีไม่ใช่เหรอ
Why not sit front and center?
ไงต้อง มันต้องการคนที่คึกคักไม่ใช่เหรอ
<laughs> Let's save the paid performance for next time.
เงินค่าแสดงไว้คราวหน้า ก่อนเถอะ พวกเราขึ้นไปข้าง บนก่อนนะแล้วเจอกัน
We'll be heading up now. See you in a bit.
ต้องหลบคนนิดนึง
Hey, keep an eye on them.
จับตาดูพวกนั้นเอาไว้ เ จ้านักกวีนั่นน่า
There's something strange about that bard.
สงสัยจัง ฉันจะไป หา ข้อมูลสักหน่อย
I'll go ask around.
Ask who exactly?
ถามใครเหรอครับ
The Protectors of Mondstadt.
ผู้รักษาความปลอดภัยของ Mondstadt ยังไงล่ะ เหมือนเราอาจจะโดนจับได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าไอ้ดิลุกไม่รู้ว่าเขาเป็นพวกเราหรือเปล่า
Master Diluc,
เฮ้ยนายท่านดิลุกเอา มาแล้วจริงด้วย
have you seen two thieves around?
คุณเห็นเจ้าหัวขโมย2คนนั่นไหม เอา ไงเกิดอะไรขึ้นล่ะ
What happened? Why have you mobilized so many guards?
ทำไมมากันเยอะขนาด นี้ นายท่านดิลุกยัง
Haven't you heard, Master Diluc?
ไง
Two thieves are trying to steal the Holy Lyre.
ยังไม่รู้ อีกเหรอ มีหัวขโมย 2คนคิดจะขโมยโฮลี่ไลน์
Huh? How odd.
แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
Isn't it?
ใช่ไหมล่ะโฮลี่ไลน์นั่นเป็นสมบัติล้ำค่า
The Holy Lyre is a treasure that was played by the god of Anemo themselves.
ซึ่งถูกเล่นโดยเทพแห่งลมมาก่อน สมบัติทาง
Such a precious piece of cultural heritage.
วัฒนธรรมที่มีค่าขนาดนั้น
<laughs> Why would one want to steal something they can't sell off?
ไม่คิดว่าจะมีคน โง่พอที่จะขโมยสิ่งนี้ พวกเขาไม่สามารถเอาไปขายได้หรอกนะ
Would pay better to steal from my cellars.
ขโมยเหล้าที่ร้านฉันยังดีสักกว่าเลย เฮ้
Sorry, off topic.
เฮ้ ไม่ใช่ประเด็นสินะ
Believe they headed that way.
เจ้าคนชุดเหลืองนั่นน่าจะเดินไปทางนู้นนะ
Understood. Thank you, Master Diluc.
ขอบคุณมากเลยครับนายท่านดีลุก โอเค เฮ้ยเขาไม่ยอม เขาไม่บอกว่าเราอยู่ที่ไหนนะ โอเค ต้องลงไปคุยกันดีลุกซะหน่อย กระโดดมาเลย ฮึบ เขาอัน นี้ให้เรา
Today I think I'll have a glass of
วันนี้ฉันอยากที่จะดื่ม
You can put down that bottle you stole from behind the counter.
เอาเหล้าที่ขโมย จากตู้วางไว้บนโต๊ะซะ เฮ้ย
something cold.
อยากได้อะไรเย็นๆหน่อยนะ
Right.
เอาล่ะพวกเธอคง
I want answers.
ต้องตอบคำถามอะไรบาง
Let me finish my drink first.
อย่างแล้วนะ ฉันขอดื่มให้เสร็จก่อน แล้วจะจ่าย
I'll pay you. Well,
แน่นอนด้วยการแสดงของฉันนะ
with a performance.
เฮ้ย ได้เหรอปะนะ
It's not about money.
เงินไม่ใช่ปัญหา ดูแล้วเธอน่าจะ ยังอายุไม่ถึงนี่
You seem too young to be drinking.
โห
No need to worry.
เรื่องนี้วางใจได้ ต
When I started drinking, you were still...
อนนี้ฉัน เริ่มดื่มนั้น คุณยัง เฮ้ย ยังเลย จะบอกว่ามันเป็นเทพแล้วมันอยู่มานานสินะ เอาไงดีล่ะ ตอบ คำถามดีกว่านะ
You want to ask, who's this?
จะถามว่าคน นี้ใครใช่ไหมล่ะ
Am I right? He is Master Diluc, the boss of
ท่านนี้ คือดีลุก เจ้าของร้าน
the
แหล่งแห่งนี้
owner of this tavern. He's very famous.
เป็นคนดังเลยนะบอกไว้ก่อน
By the way, his dandelion wine is one of my favorites.
แล้ว ก็ชอบ ไวน์มากๆ เลย
Although most of the time I can only afford a bottle or two.
แม้ว่าส่วนใหญ่แล้ วจะซื้อได้แค่ขวดหรือ2ขวดก็ตาม
I just heard about some thieves from the guards.
ฉันเพิ่งจะได้ยินทหารยามเกี่ยวกับการ ขโมย
For the record,
ขอบอกไว้ ก่อนนะว่าพวกเธอ
I like your guts for trying to steal the Holy Lyre de Hamel.
สามารถกลับมาขโมยโฮ ลี่ไลน์ ฉันขอชมเลย
Even if you are fools.
ถ้าแต่ว่าโง่ก็เป็นคนโง่ที่
We don't often get to see people like you.
พันปีจะ โผล่มาครั้งหนึ่งเลยนะ
It wasn't us that stole it.
พวกเราไม่ได้ขโมย นะ
The real thief is still out there.
คนที่ทำคือคน อื่น
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.